สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็เอฟซีที่คิดฮอดคิดถึงครับพี่น้อง ไปตัดหญ้ามาให้แพะยามมื้อเช้านะครับ เดี๋ยวนี้ก็ประมาณจัก 2 โมงครึ่ง 2 โมงครึ่งๆ แล้วนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งแพะ แต่ว่ามันมีแพะอีกแม่หนึ่ง มันฮ้องแม่แม่อยู่ เดี๋ยวนี้นอน สงสัยว่ามัน ผมคิดว่ามันสิออกลูก เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง แต่ว่าก่อนพี่น้องสิไปเบิ่งแพะออกลูกกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องหมอลำเทิ่งนะครับ โอ้ย บ่ได้เอาขากล้องมานำอีกท่านผู้ชม ตัดหญ้ามาให้แพะ มาให้หมู เห็นแพะมันฮ้องแม่แม่ เอา ก่อนสิไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องหมอลำเทิ่ง เอา มันนอน โอ้ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง โอ้ สิแม่นอีหลีท่านผู้ชม เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว โอ้ย บ่ได้เอาขากล้องมา แม่นอีหลี มันกำลังโผล่ มันกำลังโผล่ออกมา โอ้ย อาจสิงกเงกงกเงกเด้อท่านผู้ชม ก็ขอโทษขออภัยนะครับ ขอโทษขออภัยเป็นอย่างมาก เพราะว่ามือบ่นิ่ง ฟ้าวหลาย ฟ้าวนำ เห็นขามันโผล่ออกมา นี่ท่านผู้ชม โอ้ย มานอนออกอยู่กลางเดิ่นเนาะลูกเอ้ย เดี๋ยวดู พามาดูใกล้ๆ มาดูใกล้ๆ โอ้ย บ่ได้เอาขากล้องมา ขากำลังโผล่ ขามันกำลังโผล่ มันกำลังเริ่มเบ่ง ลูกสาวแฮงบ่มาช่วงนี้ ยามมื้อเช้าสิโทรหา โอ้ ฝน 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 อุ้ย ขาบักใหญ่ ยอดตะสะ เดี๋ยวสิซูมให้ท่านผู้ชม นี่แหละท่านผู้ชม ผมเบิ่งมันฮ้องว้าแหวอยู่แนวนี่แหละ เห็นบ่ โอ้ มันก็ เอ้า ขี้แตกพร้อม เอาเบ่งออกลูก เบ่งออก เบิ่ง เบิ่งท่านผู้ชม เบิ่งไปตามมันอันนี้นอนลง เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเบิ่งภาพให้มันนิ่งๆ ก่อน เดี๋ยวตั้งกล้องบัดหนึ่ง เอ้า ไปม่วนนำลูกผู้อื่นบัดนี้ <laughs> ลูกเจ้าของกำลังโผล่ออกมา เห็นลูกเขาแล่นไปนำเลียลูกเขา เออ แต่แม่นคักหลาย หาหม่องนอนเสียลูก คันนอนมันออกเลยได้ยังนี่ ถ้าลูกสาวโทรบอกลูกสาวละท่านผู้ชม แต่ว่าลูกสาวบ่ทันเห็นออกมาอยู่ หรือสิเตรียมตัวไปเฮ็ดงานเลยก็บ่จักนะครับ แต่ว่ากะ เฮาก็สิพยายามเบิ่ง ย่างเลาะได้บาด ให้มันออกซะก่อนจั่งสิเอาไปเข้าคอก ให้มันออกก่อนจั่งสิเอาไปเข้าคอกอันนั้น คอกพักฟื้นอันลูกอ่อนนะครับ เพิ่นแล่นนำลูกเขา ลูกเขามันออกมาได้เกือบอาทิตย์แล้วนะครับ ผมมันได้ 6 มื้อแล้ว ผมก็เลยปล่อยให้มันออกมาหาย่างเลาะ ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง ที่ผมเคยลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง เอา ปากกำลังโผล่ลูก หัวกำลังโผล่ เอา ดัน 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 แฮงๆ เดี๋ยวพ่อเอากล้องตั้งไว้ก่อน ดันแฮงๆ โอ้ย ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เดือนมีนานี่เป็นเดือนรับลูกแพะนะครับ เพราะว่าแพะทุกตัวมันก็สิออกมาอยู่ในช่วงระยะเดือนนี้นะครับ หลังจากนี้ไปอีก 1 เดือน อีก 1 เดือนข้างหน้ามันก็สิเป็นสัด เป็นสัดอีกเทื่อหนึ่ง ถ้ามันเป็นสัดมันก็สิขึ้นนะครับ เอาตัวผู้มาทับอีก ตัวผู้ทับอีกก็นับไปอีก 5 เดือนนะครับ นับไปอีก 5 เดือน เดี๋ยวให้มันอันนั้นก่อน คันมันนอนนี่มันก็อันนั้นดอกท่านผู้ชม มันบ่นอน ซึ่งเป็นแพะแม่ใหม่นำเด้นี่ อันนี้เป็นแพะแม่ใหม่นำ มันก็ยังบ่ทันรู้จักวิธีว่าเจ้าของสิทำตัวจั่งใดเฮ็ดจั่งใดอยู่นะครับ หยุด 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 อย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้ ออกไปตัวนี้ ถ่ายทางหน้า แต่ทางหลังก็มากวน ย่างไป ย่างนำก้นลูกเขา เพิ่นว่าแม่นลูกเพิ่นบ่จัก เจ้าของกำลังเจ็บท้องแล่นนำก้นเขา ผู้นอนอยู่นั่นก็ตีโตออกห่างหมู่ล่ะคือกันเด้อท่านผู้ชม นี่ผู้นอนอยู่นี่ก็เริ่มเป๋ไปแล้วท้อง ก็จักสิว่ามื้อใดล่ะ บ่มื้อนี้ก็แม่นมื้ออื่นคือกัน นี่กำลังโผล่ โอ้ย กำลังโผล่ก็ย่างอยู่บ่เซากัน ออกโลด ออกโลดลูก ดันออกเลย เดี๋ยวเอานำกล้องไปตั้งใกล้ๆ แต่ว่ามัน ตอนผมถือย่างมามันก็อาจสิติงงอกแงกงอกแงกแน่แหละท่านผู้ชมเนาะ อีกแน่ก็ เอ้า ธรรมดาแหละ มันก็มีการเคลื่อนไหวแน่ ก็มีการดิ้นการติงแน่ ก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมนะครับ ช่วงระยะนี้ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอยู่เรื่อยๆ นะครับ ทำคลอดแพะ แพะออกลูก แพะออกลูก แล้วก็หมูออกลูก หมูสี่แม่ก็ออก มันคลอดเบิดซุแม่ล่ะนะครับ หมูสี่แม่ก็คลอดเบิดแล้วนะครับ รวมแล้วลูกมันก็ได้ 10 โต เอานอนลงลูก นอนลง อย่าไปอีกเด้อล่ะ อยู่หั่นมันมีแต่ขี้ดินนั่น เอานอนลงบัดนี้ มันนอนกันครับ ที่มันบ่เหมาะ ที่มันไม่เหมาะ เดี๋ยวผมไปอยู่ทางหลังมันบัดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง เพราะว่าแพะแม่นี่ไปซื้อเขามานะครับ ไปซื้อเขามา ซื้อมาบาดนี้ มันก็เลยเป็น บ่ค่อยฮู้จักใจมัน มันก็บ่ค่อยจักใจเฮา ออกมาแล้วครับ เดี๋ยวผม โอ้ ดังจุ่ม เอาผ้าก่อน ไปบาดนี้ ยับไปบ้างพ่อ เดี๋ยว พ่อ พ่อพาไป เดี๋ยวเอากล้อง หันกล้องมาก่อนท่านผู้ชม กำลังออกอย่างนี้ จัดการเสร็จก่อน อ่ะ พี่ ไว้ มาเอาลูก มาลูก ไว้ ลูกพี่มาเอาแม่บาด ไว้ แพะแม่ใหม่ท่านผู้ชม แพะแม่ใหม่มันน่ะ บ่ทันรู้จักว่าอันไหนเป็นลูกเพิ่น อันไหนเป็นลูกโตอยู่บัด เอา ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งว่า เนี่ย มันออกมา แม่เพิ่นบ่อยากมาใกล้เลยบัด แม่เพิ่นยังไปแล่นนำอันนั้นอยู่ พู้นแม่เพิ่นไปแล่นนำอันนั้น นำแพะน้อยม่วนนั่น เดี๋ยวผมสิไปไล่เห็นไหมครับ หาลูกจ้าลูก มันบ่แม่นลูกโตเด้ บอกก็บ่ถืก มาพี้บัด มาหาแม่ครับ อันนี้อ่ะ แล้วก็ตีซะนะแพะตัวนี้ อันนี้นี่ เคยลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่ประมาณสามคลิปหรือสี่คลิปแล้วล่ะ แต่ว่าก็สิพยายามให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่องราว เพราะว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนมีนา เดือนมีนานี่มันสิออกอยู่ประมาณจัก 11 12 โตอยู่นะครับ ที่จริงก็มี 30 เดือนนี้ก็สิ 40 กว่าขึ้นไปพุ้นละ หา 50 พุ้นละต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็สิให้มันได้ศึกษากับแม่มันก่อน ระหว่างแม่กับลูกเพิ่นยังก็บ่ทันฮู้จักกันปานใดอยู่นะครับ ว่าหั่นเพิ่นก็ยังแล่นนำก้นไปเลียก้นเลียดากลูกเขา ทีนี้ก็ ตอนนี้กำลังสิเลียลูกเจ้าของ มันต้อง แนวแพะกับแพะแม่ใหม่ มันสิได้พอสองตัวบ่ แต่ว่าท้องมันยังใหญ่อยู่เด้ล่ะ ท้องมันบ่ทันบกแฮงอยู่ คิดว่าคือสิได้สองตัวอยู่ เพราะว่าที่มันออกมา มันก็ได้สองตัว สองตัว สองตัวทุกแม่นะครับ แต่ว่าแม่ออกมาทีแรก ออกตอนแรกๆ หมู่นั่น นอนเต็งลูกตาย มื้อนั้นผมบ่ได้อยู่ ผมไปตัดลำข้าวโพด ไปตัดลำข้าวโพด บาดนี้กลับมานอนทับลูก โอ้ย แต่เสียดาย เพราะว่าลูกมันอยู่บ่ทันได้พอ 2 ชั่วโมงซ้ำ ผมก็หนีนะ อีก แม่ต่อมานี่ก็มาออกได้สอง แม่ออกที่สามนี่ได้ตัวหนึ่ง บาดแม่ออกที่สี่ ออกที่สี่ได้สอง ออกที่ห้าได้สาม แต่ว่ามันก็ออกมาละห้าแม่ อันนี้แม่นี่เป็นแม่ที่หก บัดนี้ แม่นี่เป็นแม่ที่หกนี่ บ่ทันฮู้ว่าสิออกสองตัวหรือออกตัวเดียว เบิ่ง เราต้องรอลุ้น รอลุ้นเบิ่งก่อน ท่านผู้ชมลุ้นไปนำกันนะครับ ลุ้นไปนำกัน ลุ้นไปนำกันแล้วว่ามันสิได้สองตัวบ่ หรือสิได้ตัวเดียว แต่ว่าออกมาแล้วมันเป็นตัวผู้ อันนี้มันเป็นตัวผู้ กำลังสิหาทางจั่ง บ่โดนเด้อท่านผู้ชม บ่เกิน 2 นาที 3 นาที มันก็หาวิธีลุก หาวิธีลุกก็หาวิธีไปหาดูดนมนั่น แต่ว่าบ่ฮู้ว่าแม่มันสิให้กินบ่นม เป็นแพะแม่ใหม่นำ เนี่ยถ้าเป็นแพะแม่ใหม่นี่ มันสิมีปัญหาคือหนึ่ง แพะบ่เคยเลี้ยงลูก หนึ่งล่ะ ลางเทื่อมันบ่ให้ลูกมันกินนม เพราะว่าผมเคยเห็นมาล่ะ ผมเคยได้เลี้ยงนมป๋องมาละชุดหนึ่งนะครับ ลูกไปดูดนมปั๊บเตะตึง ลูกไปดูดนมปั๊บเตะตึง จนได้ไปซื้อนม อันนั้น ซื้อนมผง มาให้กินเอา นี่ละคือกำลังสิลุกได้ ลูกมันกำลังสิจังขาหน้าได้ แต่ว่าก็ยังจังยืนม้วนอยู่ อีกไม่นานให้มันไปกินนมเหลืองนะ คราวเดียวมันก็แข็ง ครับท่านผู้ชมเบิ่งแล้วมันยังอีกอยู่ตัวหนึ่ง มันยังเบ่งอยู่นะครับ มันยังเบ่งอยู่ ก็คิดว่าคือสิยังอีกตัวหนึ่งอยู่ ลูกมันสิดูดนมมันก็บ่ยอมให้ดูด เพราะว่าสังเกตเบิ่งแล้วมันก็เบ่ง มันก็เที่ยวเบ่งของมันอยู่เรื่อย แสดงว่ายัง มันเวียนนอนอยู่ คิดว่าอีกบ่นานเกินรอต้องโผล่ออกมา สังเกตท่านผู้ชม สังเกต มันสิเวียนนอน นอนแล้ว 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 เดี๋ยวผมเชื่อว่านอนนี่มันต้องเบ่งออกนะครับ อ้าว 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 แม่น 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 กำลังโผล่อีก ดู ดูนะครับ ดู ดู อ้าว โผล่ออกมาแล้ว อีหยังเนาะโผล่บาด อ้าว มันเป็นโพกน้ำ อ้าว แตกแล้ว อ้าว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เดี๋ยวผมไปเอาผ้าก่อนมัน โอ้ย ท่านผู้ชม อันนี้ก็หัวบักไง โอ้ เดี๋ยว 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 ใกล้โพด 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 ใกล้เกินไปนะครับ เดี๋ยว ตั้งกล้องดีๆ ก่อน ว่าแล้ว อุ้ย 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 กล้องล้ม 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 เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย กล้อง โอ้ย เดี๋ยวผ้าก่อน ออกมาตัวที่แล้วเป็นตัวผู้ท่านผู้ชม แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นตัวไม่รู้ละ ออกมาก่อนลูก ออกมาก่อน ออกมาก่อนลูก ออกมาก่อน เดี๋ยวพอจกปากของมัน โอ้ย เป็นตัวผู้หรือเป็นตัวเมียเนาะ เป็นตัวแม่ อันนี้เป็นตัวเมีย ตัวออกมาก่อนแล้ว ตัวแรกมันเป็นตัวผู้ ลูกเป็นเตี้ยลูก อ้าว ฮ้องแง่เลยเว้ย เอาออก ตั้งแต่มันคนบ่เบิ่งบ่ได้แนวนี่ หมูมันนี่หายแฮง มันก็แข็ง แต่ว่ายืนบ่ขึ้น เดี๋ยวสิไปลองจับให้กินนมเบิ่ง ลองจับให้กินนมดู ให้มันลองดูดนมเบิ่งท่านผู้ชม มันลองดูดนม ให้มันได้กินนมเหลืองจักหน่อย อันได้กินนมเหลืองแล้ว มันก็สิแข็งแรงเร็ว อีกมันก็หน่อยหนึ่ง เออ ตำแฮงพะโล จะกายเตี้ยละนี่ เออ นั่นน่ะ ดีๆ นี่เป็นบักเถิก บักเถิกนี่ออกหัวดำๆ แต่ว่าตัวแม่นี่ออกหัวแดงๆ มาละก่อน พอก่อน อันนี้มาเบิ่ง แต่ยังบ่ทัน ยังบ่ทันอันนี้อยู่ ยังบ่ทันแห้งอยู่ ยังไม่แห้งเลย เดี๋ยวมันแห้งก่อน ให้มันลีลากลีเลียที่ทักที่เทียอยู่ก่อนนะครับ พี่น้องเบิ่งคลิปมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องหมอลำเทิงนำเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เข้ามาเบิ่งใหม่ก็กดติดตามนะครับ กดติดตาม อ้าว แข็งแหละ ลูกฮู้จักว่าสิไปหาหม่องกินเองแหละ ว่าคันได้จับใส่ตอนนี้เอาบืนใส่ เอาบืนใส่เลย เอาเดี๋ยวก็ได้ เอา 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 ก็เก่งเนี่ยท่านผู้ชม เก่งมากเลย นั่น เห็นแล้ว ดูดได้แล้ว ดูดได้แล้ว ช่วยเหลือเจ้าของได้แล้ว เรื่องสั้นนะครับ แต่ว่าคันเป็นคนได้ 3 เดือนยังบ่ติงอยู่ แต่ว่าแพะนี่ 3 นาที 3-4 นาที ลุกกินนมเลย เดี๋ยวจักหน่อย จักหน่อยผมก็สิเอาไปเข้าไว้ในคอกขังไว้คือกัน เพราะว่าให้ลูกมันแข็งจักอาทิตย์ ซุมนั่นก็มันออกวันอาทิตย์ มื้อนี้วันศุกร์ ผมก็เลย มันฮ้องหลายเลยปล่อยแม่มันออก ปล่อยแม่มันออกมาให้มัน แม่มันได้ย่าง ยามมื้อเช้ามาก็ปล่อยให้ลูกมันได้ดีดอดีดอง คือมันปล่อยก่อนมันก็แข็ง มันแข็งแล้ว มันก็สามารถสิแล่นไปแล่นมาได้แล้วนะครับ แต่ว่าก็อีกซุมนี่กำลังมันออกมื้อนี้ อีกแม่หนึ่งก็กำลัง เพิ่นเดี๋ยวเริ่มตีโตออกจากห่างออกจากหมู่แล้วนะครับ เริ่มตีโตออก เริ่ม คือสิบ่เป็นตาอยู่ในเจ้าของแล้วครับ จั่งว่าผมอยากให้มันได้แยกออก แยกออกจากหมู่จั่งซี้นะ คือคันมันอยู่นำหมู่แล้ว โอ้ย ลมเด้ท่านผู้ชมตอนนี้ เมื่อคืนก็ฟ้าเหลี่ยมมุบมับมุบมับ ผมนั่งตัดคลิปอยู่ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องหึมหึม โอ้ย ฝนตกแล้วมื้อนี้ คิดว่า บ่แม่น บ่ตก แต่ว่าก็เกือบตก แต่ว่าก็บ่แน่นะครับ อีกไม่นาน เดี๋ยวผมสิจับลูกมันนี่ไปใส่นมแม่ลองเบิ่งก่อนท่านผู้ชม เป็นหยังก็อยากอันนี้แหละ มันอยากลุกแล้ว มันอยากลุกแล้ว มันนี่มึงลูก มึงขอจะเอาใส่นมมึง มันจะมันอันนี้ เปียกดิน มันออกมาแนวนี้แหละก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ ครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รักและก็เอฟซีที่คิดฮอดคิดถึงเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวผมสิเอาลูกแพะให้มันดูดนมได้ก่อนบัดนี้นะครับ สำหรับพี่น้องเบิ่งคลิปมาก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีนะครับ นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นครับพี่น้อง นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน พี่น้องแบมือไปให้ได้แก้วคาล้านนะครับ ออกจากบ้านก็ให้มีผู้เบิ่งผู้แยง มีเงินเต็มถุง มีข้าวเต็มเล้า อย่าไข้อย่าป่วย ให้ร่ำๆรวยๆ สู่คู่สู่คนครับพี่น้อง สวัสดีครับ